แตกทุกตัวครับเมื่อวานที่กัปตันให้ไว้ทางหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นทางด้านโอแซเองมิรานเดสก็กินกันไปเต็มๆยังไม่นับทางหน้าไลฟ์สดที่กัปตันวางไว้ให้อีกสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโอแซราซิโอและโคเลนเทียนนะครับก็กินกันไปเต็มๆอีกจัดหนักจัดเต็มครับคำนี้ยังใช้ได้เสมอสำหรับกัปตันแปะทบต้นทบดอกจัดหนักจัดเต็มสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ขอนักลงทุนถือว่ายังมีฟุตบอลให้เลือกลงทุนอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะและที่สำคัญครับวันนี้เหมือนเดิม สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นครับใครอยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆกดติดตามไว้เลยกด subscribe กดกระดิ่งไว้ หกโมงเย็นกัปตันมีนัดกับเพื่อนๆครับไลฟ์สดวิเคราะห์เจาะลึกและกัปตันคัดมาให้แล้วกับสามทีมที่น่าเชียร์วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี กัปตันแปรทุกท่านครับกดติดตามไว้นะครับอ่ะวันนี้เอาออเดิร์ฟมาให้ Monday Night วันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าน่าสนใจมากๆสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับต้อนรับการไปเยือนของทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมผลงานของทางด้านสาลิกาดงเองนะครับนิวคาสเซิลถือว่าติดลมบนนะครับสามนัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะรวดทั้งสามเกมไล่ตั้งแต่ลีกคัพเอาชนะเชลซีนะครับพรีเมียร์ลีกชนะอาร์เซนอลนะครับและนัดล่าสุดเองเนี่ยสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลก็เอาชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้สามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผลงานกำลังติดลมบนครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองผมบอกเลยผลงานเริ่มสะดุดแล้วนะครับแพ้ฟอเรสต์ ศูนย์สาม นัดล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับทางด้านเอเวอร์ตันมาและสภาพความพร้อมวันนี้เอ็ดดี้ฮาวไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับแม้ว่าทางด้านแดนเบิร์นจะโดนโทษแบนแต่ไม่น่าจะส่งผลต่อทีมวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนเองบรูโน่คิสมาไลเองนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักโซเอริตอนก็พร้อมแนวรุกตัวสำคัญวันนี้ พร้อมเลยนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมก็จะบอกว่าคูเรนโรเปตกีเองกุนซือใหญ่ต้องปวดหัวครับโมเมดคูดุสเองเอสสันอัลวาเรสโดนโทษแบนนะครับกองหน้าตัวเก่งอย่างด้านดีคราสฟรัครุสเองก็เจ็บเอาละสิงานนี้มาเยือนถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คนี่ไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับกับสภาพความพร้อมของนิวคาสเซิลที่พร้อมแบบนี้ ปิดประตูแพ้ครับวันนี้นี่คือตัวเน้นออเดิร์ฟตัวแรกครับให้เพื่อนๆวางนิวคาสเซิลไปเป็นตัวเน้นเลยวันนี้ ให้วางนิวคาสเซิลเป็นตัวเน้นวันนี้ส่วนอีกสามทีมที่เหลือวันนี้รอบหกโมงเย็นนะเจอกันสำหรับ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะเท่านั้นนะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราเหมือนเดิมนะครับโชคดีทุกท่านครับเฮงปังๆเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ